สำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขานะคะ หรือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ เป็นเกิน สอง เดือนเดี๋ยววันนี้ใบไผ่จะมีตัวช่วยนะคะ มาแนะนำนะคะ ตัวที่ หนึ่ง เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยูโปรเฟกนะคะ เป็นสารสกัดเฉพาะทางนะคะ ที่สามารถเข้าไปช่วยฟื้นฟูนะคะ หมอนรองกระดูกของเราได้นะคะ ตัวนี้จะมี trademark นะคะ และก็ยังมีสารสกัดจากจมูกปลาแซลมอนนะคะ เป็นสารสกัดที่เขามีผลงานการวิจัยออกมาเลยนะคะว่ามีคอนเนตินนะคะที่เทียบเท่ากับร่างกายมนุษย์นะคะ การที่เราจะกินคอนเนตินได้เนี่ยค่ะ เราต้องเป็นสารสกัดเฉพาะทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไรถ้าเราไปกินมั่วๆหรือตามท้องตลาดนะคะ เราอาจจะไม่ได้รับสารสกัดหรือการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาได้ตรงจุดนะคะ เราอาจจะกินแล้วเราอาจจะไม่หายนะคะ ตัวนี้นะคะ ครบถ้วนแล้วก็พร้อมที่จะสร้างกระดูกอ่อนของมนุษย์ขึ้นมาได้ ฉะนั้นนะคะ ต้องกินขั้นต่ำนะคะ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อาการที่คุณพี่เป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่มีอาการปวดหลังแล้วใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ก็จะมาร้าวลงขา ชาปลายเท้ากล้ามเนื้อขาอ่อนแรงหรือขับถ่ายลำบาก เส้นประสาทนะคะ อันนี้คือกระบวนการของการสร้างเส้นประสาทเลย จะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นสารสกัดจากยูนิออยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการดูแลฟื้นฟูเส้นประสาทโดยตรงเลยนะคะ สามารถช่วยให้คุณพี่นะคะ อาการดีขึ้น อาการที่กล่าวมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นะคะ อาการร้าวตรงนั้นนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ และยังมีสารสกัดจากขมิ้นชัน ช่วยลดอาการการอักเสบให้กับเราด้วย วันนี้นะคะ ใบไผ่มีโปรโมชั่นมาให้นะคะ ซื้อเพียง สอง กระปุกนี้นะคะ เมื่อก่อนใบไผ่ขายนะ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นย้ำนะคะ ว่าโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบเลยนะคะ และใบไผ่ขอย้ำนะคะสำหรับท่านใดที่จะซื้อสินค้าของเรานะคะ ต้องซื้อในเพจนี้เท่านั้นนะคะ ระวังสินค้าปลอมนะคะ หรือถ้าจะซื้อกับตัวแทนนะคะ ต้องมีบัตรตัวแทนเท่านั้นนะคะ อันนี้ขอย้ำเลยนะคะ ของปลอมระบาดมาก ท่านที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทักและสอบถามใน inbox ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ